ลูกค้าเดินทางมาจากนราธิวาสนะครับรถออกป้ายแดงไม่ต้องกลับบ้านมาหาสอสวิตก่อนเลยนะครับกำลังสวยพอดีนะครับ สวัสดีครับพบกับปั๊มสอสวีทอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีเจ้า D-Max สองพันยี่สิบสอง หัวเดี่ยว โฟร์วิน นะครับ จะมาทำการยกสูง สอง นิ้ว จัดชุดโช้ค Profender Full Set นะครับพร้อมปีกนกแล้วก็แหนบ แอดอลิฟยก สอง นิ้วหลังนะครับ ส่วนยางตัวนี้ก็จะเป็น บี เอฟ Goodrich นะครับ เค โอ ทู รัดด้วย Max Lenso Max สี่ นะครับ สิบหก นิ้ว เดี๋ยวเราพามาดู product ของเราใกล้ๆกันเลยว่ามีอะไรบ้างโช้คหน้านะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น Profender Monotube ปรับแปดนะครับมี sub tank แยก นะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ส่วนโช้คหลังก็จะเป็น Piggyback นะครับ เนื่องจากไม่ต้องการเจาะตัวถังรถเพื่อวาง sub tank นะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่ทาง Profender ทำออกมาตอบโจทย์ นะครับ ข้างหน้าเมื่อยกสองนิ้วแล้วเราก็จะต้องมีนี่เลยปีกนกปรับองศาของ Profender นะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับมันจะมีแยกกันระหว่าง D-Max ตัวก่อน สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบ นะครับปีกนกจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น แหนบ แอดอลีฟของ Profender นะครับ ยกสองนิ้วส่วนล้อแม็ก Lenso Max สี่ก็จะเป็นลายระฆังคว่ำนะครับอย่างนี้นะครับ รัดด้วยยาง บี เอฟ เค โอ ทู สอง หก ห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับ โชว์ยางกันหน่อยนึง นี่ ตัวนี้เลยแก้มขาวนะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพามาดูทรงกันนะครับว่ายกสองนิ้วแล้วมันจะ หล่อขนาดไหนสำหรับ D-Max สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ เจ้า D-Max สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับหัวเดี่ยว โฟร์วิน ยกสูง ลูกค้าเดินทางมาจากนราธิวาสนะครับรถออกป้ายแดงไม่ต้องกลับบ้านมาหาสอสวิตก่อนเลยนะครับ คันนี้เรามารีวิวรอบคันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ล้อแม็กเลนโซ่ขอบสิบหกนะครับคู่กับยาง สอง หก ห้า เจ็ดสิบ สิบหก บี เอฟ Goodrich นะครับ เค โอ ทู ตัวนี้รถยกสองนิ้วทำไมเราถึงเลือกเป็นเจ็ดสิบนะครับซีรีส์เจ็ดสิบเพราะว่าซุ้มด้านหน้าของตัวนี้ครับมัน ค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึง ก็เลยจับรัดยาง สอง หก ห้า เจ็ด สิบ สิบหก นะครับ กำลังสวยพอดีนะครับ คันนี้ยก สอง นิ้วนะครับ ยกด้วยโช้คหน้า Profender Monotube ปรับ แปด sub tank นะครับ ส่วนโช้คหลังก็จะเป็น Piggyback ปรับ แปด นะครับ ข้างหลังยกโดยการใช้แหนบ แอดอลิฟของ Profender นะครับ ส่วนด้านหน้ายกด้วยการเข็นสปริง แล้วก็ ใส่ปีกนกปรับองศานะครับ ครับก็ทางผมนะครับ ปั๊มสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่นะครับ ก็ขอฝากเจ้า D-Max สองพันยี่สิบสอง ยกสูง สอง นิ้วทรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะจัดทรงแบบนี้ นะครับ หนึ่งแสนมีทอน นะครับ คู่ยาง บี เอฟ Goodrich แต่ถ้าไม่ใช่ยาง บี เอฟ Goodrich ก็ลดลงไปอีก นะครับ ก็ยังไงทางปั๊มสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่ก็ขอลา เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในกลุ่ม ไปก่อนนะครับ ฝากร้านด้วยครับ ขอบคุณครับ